จงตะខ្ញុំចមោះនាងអូឬគ្រូអូนะคะนางสุพิชชาสวยสมศรีกุลខ្ញុំនៅสระธมาคะแม่สระศรีนจึงโดยกําเนิดตังแม่ตังเอวนะคะแม่ๆก็น้องบานโมตนาลโมใหญ่ปราบสดับทะสมพุตเดสลายสมพุตเดชอบสมพุตเด เมียนความทรงจําตะปีกนกะเมงนูคือสมปวดออยนะคะกะนางบานแนะนํานางบานใหญ่เรื่องราวถ้าสมปวดได้สไลด์สมปวดได้ชาบเดยมเมียนก็คือสมปวดได้แม่เธอแม่เธอสมปวดเจริญแม่กดครูเธอสมปวดแต่ชิ้นนี้ชาบรัตะสมปวดนี้ชื่อมอสมปวดเรจเวตพี่ดอมสงสัยถ้าแม่กะเมอเธอสมปวดมันได้กี่สมปวดแม่มั้ยกะเรจเวตบะเนี่ยไปเซยมั้ยกะเธอซินเธอโฮล ก็เลยสนใจค่ะเรจจืเวินี้เวียกือสัมปวตโอยกบานความรู้ค่ะบ้านางเธอสัมปวเรจจืเวิร์ดบะรัวทมิงเจอทมิงเจอ์บะรืหรืออ่อยเกิดคันเรจจืเวิมันสามารถโยเรจจมิงเจอคันซินคันโฮลมาเธอเรจจืเวิร์ดบ้าน่ะพราแต่เธอเกิดระนวงเรจจืเวิรดรู้ยืงสามารถลีงซีลีงลายบานเจริญแบบสัมปวตมาทมิงแจงโมอาจจะสีอาจจะแบบมันได้กเนียเพราะถ้ะ แล้วแต่ยืนหนังตะบายยืนหนังจ๊ะ CO รณวงเด็กเนี่ยแต่ยืน you are สดแต่ละซีเมื่อจ๊ะก็นังเกิดสปุตซีมันเด็กเนี่ยยังกะอานิซีคิวนังซีลึงคือสีหลักบะยืนจ๊ะซีประเสริฐเนี่ยก็นังลึงซีประเสริฐยังกะจ๊ะออกเจงกระหอมจ๊ะออกเจงลึงเนี่ยก็นังบานเด็กเนี่ยหรือก็สามารถเอ่อลิงลายบานเจริญด้วยก็นังเธอออยถ้าชีวิตนี้มีเจริญแบบสมปุต มาร่วงเยอะสามารถเลียงซีบานเจริญแบบรู้ใช่ไหมอันนี้คือสมปิร์เดสไลน์ปีชินนี้สมปิร์ตคันแม่มันเฮียนกัดพฟรตามแม่เด้งตามแม่เอธอยาหรือก็คุณเองจังตุจังเก็บโซดสระโซด์ดเม่เธอก็เลยในหนังของตลาดยืงสามารถรวดติ้งได้จุดบบานเจริญทั่วไปอันนี้คือหนังลือตัวอย่างค่ะโดยจุดติ้งบานแล้วแต่ ยึงสลลงแล้วแต่ซีได้ยึงชอบยึงชอบซีนายยึงก็ติงโยมเปือตามความตั้งใจก็คือสมปดแมสไลงเก็บตุ่ยึงจังเปิดสมปดได้สัปดแม้ยึงก็ตำรวจติงยึงก็ตรวจอุดหนุนแม่ค้าประเสงโยมปรเพือนี่คือตัวอย่างกันไดจวดติดมูยสมัยสองไงที่มีการประยุกสับปะดลายนี้ชิ้นนี้เกิดจากยัวเรจเวิร์ดโมประยุกตหนังจองสิน ซึ่งเหมือนเซาเคยเหมือน,นเซาเมียนก็คือถ่าเป็นการที่แปลกต้องยอมรับถ่าแม่ค้าหรือว่ากลุ่มเนี่ยเธอทอผ้าไหมเนี่ยเธอสมปูสอบไงเก่งเมียนการประยุกย่อระนวงเรกจเวิดย่สัมปูรเรกจเวิดแต่จองซินย่วหมดเธอซินก็เกิดลายซินพ้องลายเรกจเวิดพ้องก็คือถ่าแปลกแล้วมันก็จะเมียนสองคุณค่ามารวมอยู่ด้วยกัน សុំតណាលសុดดំញ៉ดดៃរឿងសម្ពុតដេចោបសម្ពុតដេស្លាញ់តាប៉នេះចាអរគុណ